สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนมอเรศที่รักทุกคน วันนี้ก็พบกับคุณครูเช่นเคยนะครับ ในรายวิชาของสุขศึกษาและ พละศึกษา ในหัวข้อเรื่อง การปฐมพยาบาลอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ อาจจะเป็นอย่างไรนั้นเรามาดูกันเลยนะครับว่า เนื้อหาสาระ ในการที่จะเรียนรู้กันในวันนี้เป็นอย่างไรครับ ติดตามได้เลยครับนักเรียนครับ วิชาสุขศึกษาและพละศึกษา หน่วยการเรียนรู้ที่สิบสอง การบาดเจ็บและการปฐมพยาบาลตอนที่หนึ่ง ชื่อเรื่องก็คือสาเหตุของการบาดเจ็บจากการเล่น รายวิชาพหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง เรื่องการปฐมพยาบาลตอนที่หนึ่ง สาเหตุของการบาดเจ็บจากการเล่น มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ยังอยู่ที่มาตรฐานการเรียนรู้ที่ ห้าจุดหนึ่ง ป้องกันและหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยง พฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพ อุบัติเหตุ การใช้ยา สารเสพติด และความรุนแรง ตัวชี้วัด ป สามทับสาม แสดงวิธีปฐมพยาบาลเมื่อบาดเจ็บจากการเล่นได้ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายสาเหตุของการบาดเจ็บจากการเล่นได้ สอง นักเรียนเขียนแผนภาพสาเหตุของการบาดเจ็บจากการเล่นได้ สาม เห็นความสำคัญของอันตรายจากการเล่น และได้รับบาดเจ็บได้ สาระสำคัญ การเล่น เป็นกิจกรรมที่เด็กทุกคนปฏิบัติเป็นประจำ ซึ่งบางครั้งการเล่นที่ไม่ระมัดระวังหรือเล่นด้วยความประมาทอาจทำให้รับอุบัติเหตุได้ การเล่นของเด็กเป็นสาเหตุอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ได้รับบาดเจ็บ และนักเรียนสังเกตเห็นนะครับที่ รูปภาพ ทางด้านซ้ายมือแรกนะครับ ก็จะเป็นการที่เด็กนั้น เล่นปีนป่ายต่างๆ ธรรมชาติของเด็ก นะครับ โดยเริ่มจากชั้นอนุบาล ที่มาโรงเรียนได้นะครับ หรือว่าอยู่ที่บ้าน จนถึงระดับชั้นป สาม ที่พวกนักเรียนพวกเรากำลังเรียนอยู่เนี่ย นะครับ ธรรมชาติของเด็กวัยนี้ก็จะชอบปีนป่าย เพราะว่าสนุกสนานโดยเฉพาะในที่ ปีนป่ายที่เป็นของเล่นต่างๆนะครับ อย่างภาพที่สอง อาจจะเป็นสนามเด็กเล่น มีรถสไลด์ มี เครื่องเล่นต่างๆ หรือแม้กระทั่งต้นไม้นะครับ เด็กๆก็จะ ชอบปีนเล่นกันนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้ได้รับบาดเจ็บจากการเล่นได้นะครับ อยู่ในโรงเรียนนั้นนะครับบางครั้ง ถ้าเป็นสถานการณ์ปัจจุบันเราก็อาจจะไม่ได้อยู่โรงเรียนมากเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นสถานการณ์ที่มันดีขึ้นเมื่อเราอยู่โรงเรียนนะครับ ใน การที่เราอยู่บ้านก็อาจจะใช้เวลาประมาณครึ่งต่อครึ่งกับอยู่ที่โรงเรียน เพราะฉะนั้นเมื่อเราอยู่ที่โรงเรียนก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุจากการเล่นได้ถ้าหากว่าเราไม่ระมัดระวัง นะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่น จากสาเหตุไหนก็แล้วแต่หรือสาเหตุจากการเล่นกีฬาเป็นต้นนะครับ อาจจะเจ็บเข่านะครับบริเวณนี้ จากการหกล้มในการเล่นกีฬา ในรูปภาพก็เป็นการเล่นกีฬาฟุตบอลครับ หรือปีนป่าย บริเวณ หน้าต่างนะครับโดยใช้เก้าอี้ปีนขึ้นไปอันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะว่าการเกิดอุบัติเหตุนั้นเด็กบางคนอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการครับ อาจจะไม่ทราบว่าตัวเองเล่นอย่างนี้แล้วจะเกิด อันตรายหกล้มหล่นลงมาหัวล้างข้างแตกได้ อันนี้ยิ่งหนักครับอันนี้ก็คือการปีนตู้เก็บ ของต่างๆชั้นหนังสือ เสร็จแล้วนอกจากจะทำให้ ชั้นหนังสือเนี่ย หล่นลงมาแล้วอาจจะ มาทับตัวเอง เกิดการบาดเจ็บหนักได้นะครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการขี่จักรยานล้มนะครับ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะเกิดจากการขาดความชำนาญในการขี่ ซึ่งอาจจะเพิ่งหัดขี่ขับขี่ได้หรืออาจจะเกิดจากความประมาทหรือเกิดจากการคึกคะนองหรืออย่างภาพที่สองก็จะเป็นการปีนต้นไม้อันนี้เด็กชอบมากนะครับ ในเรื่องการปีนป่าย ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ หรือเป็น บริเวณต่างๆเช่น โกลฟุตบอลหรือว่า ประตูของ บาสเกตบอลที่ใช้ชูตนะครับ นักเรียนก็ชอบจะปีนกันขึ้นไปเล่น จะเป็นเรื่องความสนุกสนาน หรืออาจจะ มี บางสิ่งบางอย่างที่เวลาเราปีนขึ้นไปแล้วทำให้เราเกิดมีความสุขทางใจว่าเราสามารถทำอย่างนี้ได้นะครับ นักเรียนที่มีประสบการณ์ได้รับการบาดเจ็บจากการเล่นไม่ว่าจะเป็นการวิ่งไล่หยอกกัน ลื่นล้มที่บันได ทำให้เกิดการบาดเจ็บมีบาดแผล ขี่จักรยานสองล้อนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าถามนักเรียนนะครับ คุณครูก็อาจจะถามนักเรียนว่าเมื่อได้รับบาดเจ็บ มีแผลจากการเล่นเนี่ยนักเรียนจะทำอย่างไร จากการ สอบถามนักเรียนที่เรียนออนไลน์กับครูนักเรียนก็จะ สามารถที่จะตอบได้เกินครึ่งไป สำหรับคนที่ได้เคยได้รับอุบัติเหตุนะครับอุบัติเหตุจากการเกิดบาดแผลนั้น ส่วนใหญ่ก็จะตอบว่า ต้องมีการทำแผล ซึ่ง เขาเรียกว่าการปฐมพยาบาลคืออะไร การปฐมพยาบาลก็คือ การให้ความช่วยเหลือดูแลเบื้องต้นแก่ผู้บาดเจ็บหรือเจ็บป่วยกระทันหัน ก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาล ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับก็เพื่อมีจุดมุ่งหมายที่สำคัญก็คือ เพื่อช่วยชีวิต เพื่อป้องกันความพิการ เพื่อบรรเทาความเจ็บปวด ก็มีบางคนก็ยังสงสัยว่า เราไม่มีความรู้ หรือ เราไม่ใช่แพทย์ไม่ใช่หมอเนี่ย เราจะสามารถปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้ไหม จริงๆแล้วนะครับถ้าว่าเรา ศึกษาเพิ่มเติมบ้างนิดๆหน่อยๆในการช่วยเหลือคนที่ได้รับอุบัติเหตุเบื้องต้นนี้ก็สามารถที่จะทำได้ ถ้าหากว่าเราไม่ช่วยเหลือคนที่เขาได้รับอุบัติเหตุอย่างทันท่วงทีเนี่ย บางครั้งนะครับกว่ากว่าที่เราจะนำเขาส่งถึงโรงพยาบาล อาจจะทำให้ เขานี่ได้รับบาดเจ็บหนักมากหรืออาจจะถึงแก่ชีวิตได้เลย เมื่อไม่มีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นครับ ทีนี้ถ้าถามว่าบาดแผลใดบ้างที่เกิดได้บ่อยในชีวิตประจำวัน นะครับ บาดแผลที่เกิดได้บ่อยในชีวิตประจำวันส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากบาดแผลถลอก บาดแผลฟกช้ำ บาดแผลโดนของมีคมทิ่มตำ ครับ เห็นได้บ่อยมากเลยครับ ถลอกฟกช้ำ ทิ่มตำหรือของมีคม ครับ ทีนี้มาดูการปฐมพยาบาลบาดแผลที่ถลอก ขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่ง นักเรียนก็คงจะพอรู้ว่าการเกิดบาดแผลที่เกิดจากการถลอกนั้นมีสาเหตุมาจากอะไรบ้างครับ ส่วนใหญ่ก็จะเกิดมาจากการเล่นกีฬาโดยไม่ระมัดระวัง ครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดหกล้ม ถลอกปอกเปิกได้นะครับที่บริเวณผิวหนัง ซึ่งจะมีรอยฉีกขาด โดยเฉพาะหนังกำพร้าซึ่งเป็นหนังชั้น แรกในผิวหนังของคนเราครับ เป็นอวัยวะที่สำหรับการป้องกัน อันตรายที่จะเกิดกับตัวของ มนุษย์นะครับ ซึ่งอาจจะมีเลือดออกหรือไม่มีก็ได้ ครับถ้าตามแผลที่ เคยนักเรียนอาจจะเคยได้รับ อุบัติเหตุอย่างนี้มาครับ มีการปฐมพยาบาลอย่างไรนั้นไปดูเลยนะครับหนึ่ง ล้างบริเวณบาดแผลด้วยน้ำเกลือหรือน้ำสะอาด น้ำเกลือในขณะนี้นะครับก็จะมีขายตามท้องตลาดทั่วไป เหมาะสำหรับที่จะพกติดไว้ตามตู้ยาสามัญประจำบ้าน หรือที่โรงเรียนของเราก็จะมี ยาพวกนี้ น้ำเกลือ หรือถ้าไม่มีจริงๆก็ใช้น้ำสะอาดนะครับ สอง ซับแผลให้แห้ง แล้วนำสำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดรอบบาดแผล เพราะว่าซับแผลนั้นก็อาจจะใช้ผ้าหรือว่าใช้สำลี และใช้ ผ้าที่ กระดาษที่สะอาดสะอาดนะครับ เมื่อแห้งแล้วนะครับถึงจะนำสำลี เอาไปชุบแอลกอฮอล์เช็ดรอบบาดแผล คนก็บอกทำไมเทไม่เทเลยล่ะ อ่าบางครั้งก็การเทแอลกอฮอล์อาจจะทำให้สิ้นเปลืองหรืออาจจะทำให้เกิดการเปื้อนได้นะครับ ก็ ใช้วิธีสำลีเอาไปชุบแล้วเอามา เช็ดรอบๆบาดแผลนะครับ รอบๆนะครับ สามทายาใส่แผลสด อันนี้ก็จะเป็นยาจำพวก โพวิโดน ไอโอดีนนะครับ ซึ่งนักเรียนก็อาจจะเคย ได้รับยาพวกนี้บ้างแต่อาจจะยังไม่รู้จักชื่อมันครับ สี่ปิดบาดแผลด้วยผ้าก๊อซ เพื่อป้องกันสิ่งสกปรก สิ่งสกปรกก็อาจจะอยู่รอบๆบริเวณในอากาศของที่เราอาศัยอยู่ บางครั้งก็จะมาทำให้ มันติดเชื้อโรค ทำให้เกิด แผลเน่าผุพอง ซึ่งก็ต้องป้องกันทางด้านสิ่งสกปรกที่จะปลิว พัดมาตามอากาศตามลมด้วยนะครับ สรุปนะครับ การปฐมพยาบาลในตอนที่หนึ่งนี้ เพื่อช่วยชีวิต เพื่อป้องกันความพิการ เพื่อลดความบาดเจ็บ ครับ การปฐมพยาบาลบาดแผลที่ถลอก ก็มีมาจากสาเหตุอะไรบ้าง ลักษณะแผลเป็นอย่างไร วิธีการปฐมพยาบาลเป็นอย่างไรนะครับอันนั้นก็ สำหรับ นักเรียนก็คงพอที่จะ ได้รับความรู้จาก สื่อที่ครูได้ แชร์ให้นักเรียนได้ดูนะครับ ซึ่งการเกิดอุบัติเหตุ เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้ว มันไม่สามารถที่จะไปทำอะไรได้นอกจากการปฐมพยาบาลเบื้องต้นไว้ก่อน ถ้าไม่หนักหนาสาหัสมาก ก็ไม่ต้องไปพบแพทย์นะครับแต่ถ้าอุบัติเหตุอะไรที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว อาจจะหนักจนเราไม่สามารถที่จะรักษาต่อได้เมื่อปฐมพยาบาลเสร็จ เราก็ต้องนำคนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ย ส่งโรงพยาบาลเพื่อไปพบแพทย์โดยตรงต่อไปนะครับ ซึ่ง ในการนี้ครูก็มีคลิปวิดีโอที่จะให้นักเรียนได้ดูเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับขอให้นักเรียนตั้งใจดูนะครับ
หรือแรกนั่นเอง ครั้งแรกแรกเขาเรียกปฐมหมดนะครับ ดังนั้นการปฐมพยาบาลคือการทำสิ่งแรกเมื่อเกิดการบาดเจ็บ เช่นเด็กเลือดออกอย่างเงี้ย เด็กๆต้องทำอะไรอย่างแรก เอาผ้ามากดอะไรอย่างเงี้ยคือการปฐมพยาบาลนะครับ ทีนี้จากการเล่นเล่นอะไรบ้างนะ มาดูกันว่าสาเหตุการเป็นแผลหรือว่าการมีอุบัติเหตุเนี่ยเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับนะสาเหตุจากการเล่นคืออะไรบ้าง เล่นของมีคม เช่นมีดนะ อุปกรณ์ที่มีความแหลมคม เช่นกรรไกรนะ บางครั้งอาจจะไม่ได้เล่นลูก อาจจะตัดงานอยู่คุณครูให้ตัดงานแต่มันเผลอไปโดนนิ้วเข้านะ ทำให้เกิดบาดแผลเลือดออกนะ ต่อมาวิ่งเล่นโดยไม่ระมัดระวัง หกล้มเกิดยังไง แผลถลอกฟกช้ำขึ้นมานะ ต่อมาเล่นการกระทำเล่นกันแบบรุนแรง ผลักกันไปผลักกันมา บางคนต่อยกันทะเลาะวิวาทนะครับ ก็ทำให้เกิดแผลต่อมาเล่นปีนป่ายในที่สูง เช่นต้นไม้โต๊ะขอบหน้าต่าง อาจจะพลัดตกลงมาได้รับความบาดเจ็บได้นะครับ สุดท้ายคือเล่นใกล้สถานที่อันตราย เช่นสระน้ำนะ หรือริมถนน เด็กๆบอกสระน้ำมันจะเป็นอันตรายยังไงครู มันก็สถานที่เล่น สระน้ำบางสระน้ำลึกมากครับ เด็กๆบางคนว่ายน้ำไม่เป็นอาจจะจมน้ำได้นะ อ้าว มา มาดูการปฐมพยาบาลนะ ปฐมพยาบาลหมายถึงการช่วยเหลือเบื้องต้นเห็นไหมลูก ที่ครูบอกว่าแรกหนึ่งนั่นเอง เบื้องต้นนะ จากผู้เจ็บป่วยหรือบาดเจ็บเพื่อลดหรือบรรเทาความรุนแรงของอาการ เช่น ถ้านักเรียนเลือดออกอยู่นะ ปฐมพยาบาลไปทำให้เลือดหยุด แล้วไปโรงพยาบาลได้ทัน ถ้าเลือดออกแล้วซกซกซกไปโรงพยาบาลแบบนั้นเป็นยังไง เลือดหมดตัวนะ อ้าว วันนี้คุณครูมีอยู่สามนะ สามประการก่อน เดี๋ยวคราวหน้ามาต่อกันนะครับ สามอย่างก่อน อย่างแรก บาดแผลถลอกครับ บาดแผลถลอกคืออะไร บาดแผลถลอกเนี่ย ใครเคยล้มบ้างเด็กๆ เออ มันไม่ถึงเนื้อลูก มันไม่ถึงเนื้อข้างใน แต่เป็นยังไง ผิวหนังนั้นหลุดออกไป บางทีล้มแล้วสไลด์ไปข้างหน้า เออ ขูดไปกับพื้นนะ แผลตื้นๆนะ ไม่มีเลือด ส่วนใหญ่เกิดจากผิวหนังกระแทกหรือครูดไปกับของแข็ง เช่นพื้นปูนเด็กๆวิ่งกันไปวิ่ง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 แล้วล้ม ล้มแล้วเป็นยังไงลูก เข่านั้นไปถูกับพื้น ทำให้เกิดแผลถลอกขึ้นมานะครับ การปฐมพยาบาลจากแผลถลอกทำยังไงลูก เอาหนึ่ง ล้างแผลด้วยน้ำสะอาด ให้สิ่งสกปรกหลุดออกไป ทำไมต้องล้างล่ะคุณครู ก็เวลาเราล้มลูก เราล้มลงดินบ้าง ล้มลงปูนบ้าง ที่ปูนที่ดินเนี่ยมันมีความสกปรก มันมีเชื้อโรคอยู่นะครับ ทำให้สิ่งเหล่านั้นมันแปะอยู่ที่แผลเรา ดังนั้น จึงต้องล้างแผลด้วยน้ำสะอาดก่อนนะ อย่างที่สอง ซับแผลให้แห้งด้วยผ้าสะอาดหรือสำลีนะ ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดรอบๆบาดแผลเพื่อฆ่าเชื้อโรค รอบบาดแผลนะครับ รอบบาดแผล นะสุดท้ายใส่ยารักษาแผลสดเช่น ทิงเจอร์ไอโอดีน ยาแดงนะปล่อยให้แผลแห้งโดยไม่ต้องปิดบาดแผลนะถ้าแผลถลอกไม่ต้องปิดนะทายาแดงหรือทิงเจอร์ไอโอดีนทาไอโอดีนก็ได้นะครับยาแดงนี่ยัง ยาแดงรุ่นเก่าแล้วนะไอโอดีนสีเหลืองๆนะครับจะแสบหน่อยแต่แป๊บเดียวแผลจะแห้งนะครับแผลจะแห้งนะ ก็รักษาด้วยตัวเองได้อันนี้ไม่ต้องปิดแผลนะครับถ้าปิดแผลเป็นยังไงมันจะติดกับผ้าดังนั้นมันจะทำให้ผ้านั้นติดตอนเราดึงโอ้โหเจ็บมากนะ อ้าว อย่างที่สอง การปฐมพยาบาลรอยฟกช้ำอ่าผิวหนังเกิดอาการบวมช้ำแต่ไม่ฉีกขาดนะครับว่าไงไม่มีแผลลูก ไม่มีแผลแต่ฟกช้ำเขียวๆบ้าง นะมีสีแดงๆบ้างบางทีม่วงบ้างนะครับบางครั้งผิวหนังอาจจะนูนขึ้นมา ใครเคยหัวโนบ้างเออนี่หัวโน ส่วนใหญ่เกิดจากผิวหนังถูกกระแทกด้วยของแข็ง ของแข็งเช่นโต๊ะตู้เตียงต่างๆนะครับบางทีเรากระแทกหนักๆบางทีพื้นนะกระแทกปุ๊บแล้วหัวก็ปูดขึ้นมาหัวโนนะครับวิธีปฐมพยาบาลทำยังไงนะใช้ผ้าห่อน้ำแข็ง หรือชุบน้ำเย็นประคบนะครับประคบ นะถ้าอาการไม่รุนแรงประคบแป๊บเดียวเดี๋ยวมันจะยุบนะครับแต่ถ้าอาการรุนแรงต้องรีบบอกพ่อแม่และไปหาหมอนะครับหลังจากนั้นหนึ่งวันใช้น้ำอุ่นประคบอีกนะครับ เช้าวันแรกวันแรกที่โดนใช้น้ำเย็นก่อนประคบสองใช้น้ำอุ่นประคบนะครับวันที่สองใช้น้ำอุ่นประคบแล้วแผลจะค่อยๆยุบนะครับแล้วหายไปนะง่ายๆแบบนี้ นะทำกันได้อยู่แล้วเนาะโอเคต่อมาต่อมา อันนี้เป็นกันบ่อยไหมเลือดกำเดาไหล เลือดกำเดาไหลออกจากทางไหนลูก จากจมูกนะเลือดกำเดาไหลออกจากจมูกเกิดจากอะไรเส้นเลือดฝอยลูกในจมูกเรามีเส้นเลือดฝอยเยอะแยะมากมายนะ เส้นเลือดฝอยในจมูกเกิดแตกขึ้นมาจากการเล่นรุนแรงเช่นต่อสู้ชกมวยอาจโดนจมูก หรือทำให้มีเลือดได้หรือบางครั้งอากาศร้อนๆมากๆนะครับเส้นเลือดฝอยในจมูกก็แตกได้หรือบางครั้ง ทำตัวเองเนี่ยแหละนะ เอามือไปโดนบ้างเอาอะไรไปโดนบ้างกระแทกแรงๆเส้นเลือดฝอยในจมูกแตกทำให้เลือดกำเดานั้น ไหลออกมานะครับวิธีปฐมพยาบาลเมื่อเลือดกำเดาไหลทำยังไงลูก อ่าก้มหน้าลงก้มหน้าลงนะอย่าเงยหน้าขึ้นเพราะเลือดจะไหลลงไปที่คอนะครับก้มหน้าลงเอามือบีบจมูกประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีบีบจมูกนะ และหายใจทางปากแทนให้เลือดหยุดไหลเอง หากเลือดยังไม่หยุดไหลลูกสอง อย่างแรกก่อนก้มหน้าใช้มือบีบจมูก ถ้าเลือดยังไม่หยุดไหลอีกไปบอกแพทย์นะครับ นะ หรือหรือหรือนี่อย่างนี้ก็ได้ ถ้าเลือดยังไม่หยุดหยุดไหลลูก อย่างแรกก่อนนะ ใช้ผ้าห่อน้ำแข็งวางบริเวณดั้งจมูกลูก นะ บางบริเวณดั้งจมูกทำให้เลือดนั้นแข็งตัวมันจะหยุดไหลเร็ว นะครับ แต่ถ้ายังไม่หยุดไหลอีกไปหาหมอลูก เพราะว่าแพทย์จะต้องใช้วิธีอื่นแล้ว นะครับ แต่วิธีที่มันง่ายๆสำหรับเราคือบีบจมูกก่อนนะ ให้มันหยุดไหลเอง แต่ถ้ามันไม่หยุดไหลลูกทำยังไง เอาห่อน้ำแข็งวางบนจมูกนะครับ เลือดจะแข็งตัวแล้วมันจะหยุดไหล นะครับ แต่ถ้าแบบอืมวางห่อน้ำแข็งแล้วก็ยังไม่หยุดไหล ไปหาแพทย์นะครับ พบแพทย์แล้วแพทย์ก็จะทำอย่างอื่นให้ เนาะ แบบนี้ตามภาพนะ ก้มหน้าลงและบีบจมูก อย่าเงยหน้าขึ้นบอกเงยหน้าขึ้นให้เลือดมันไหลลง มันจะได้ไม่ออกจากร่างกาย อันนี้เป็นวิธีที่ผิด นะครับ การเงยหน้าขึ้นทำให้เลือดนั้นไหลย้อนกลับลงไปที่คออาจไหลลงหลอดลมได้ หรือลงกระเพาะได้ ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ดีนะครับ อ้าว นะ มีด้วยกันสามอย่างแล้ว สามอย่างใช่ไหมเนี่ย คุณครูพูดพูดกี่อย่างแล้ว สามอย่างนะครับ สามอย่างนะ แผลถลอก นะ ฟกช้ำ และเลือดกำเดาไหลนะครับ เลือดกำเดาไหล
ที่มีเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็อาจจะเป็น เกี่ยวกับ การปฐมพยาบาลเกี่ยวกับเลือดกำเดาไอ้กำเดา ไหลไม่หยุดนะครับ ซึ่งสาเหตุก็อาจจะเกิดจากการกระแทก หรือว่าหน้าร้อนบางครั้งอากาศร้อนนี่ เส้นเลือดฝอยอยู่บริเวณปลายจมูกของเรานี่ก็อาจจะทำให้แตกได้และเกิดการเลือดไหลออกมา บางครั้งเราอาจจะเกิดความเข้าใจผิดว่าเหมือนที่เขาบรรยายในคลิปวิดีโอนะครับว่า ในการที่จะรักษาในการเลือดกำเดาไหลนะก็คือให้เราเนี่ยเงยหน้าขึ้นอันนั้นคือวิธีการผิดนะครับ ที่ถูกต้องเราจะต้องก้มหน้าลงใช้มือนี่ บีบจมูกไว้นะครับบีบจมูกไม่ให้มันไหล นะครับ บีบแล้วก็จนกว่าเลือดมันจะไหลหรือกำเดาจะไหลหยุดไหลนะครับ ถ้ามันไม่หยุดไหลจริงๆถ้าอยู่ที่โรงเรียนก็ต้องบอกครู ที่บ้านก็บอกพ่อแม่ ซึ่งถ้ามันไม่หยุดไหลจนนานจนเกินไปพ่อแม่ก็จะครูพ่อแม่หรือว่า ผู้ที่อยู่ใกล้พวกเรานี่ก็อาจจะนำพวกเรานี่ส่ง ไปพบแพทย์พบหมอนะครับเพื่อที่จะ ดูสาเหตุว่าทำไมเลือดถึงยังไม่หยุดไหลนะครับ ทีนี้หลังจาก เสร็จจากตอนที่หนึ่งนะครับก็จะมีตอนที่สองตอนที่สามในเรื่องของการปฐมพยาบาลต่อ ในลักษณะอย่างนี้นะครับการเรียน ทางด้านออนไลน์นะครับ นักเรียนก็จะต้อง ศึกษาเพิ่มเติม จากวิดีโอที่ครูทำเป็น on demand ไว้ส่งไปตามลิงก์ให้นักเรียนได้ กลับไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งในเวลาว่าง โดยการใช้ โทรศัพท์มือถือหรือที่เรียกกันอีกอย่างนึงว่าสมาร์ทโฟน หรือบ้านใครที่มีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของคุณพ่อคุณแม่ หรือเครื่องตั้งโต๊ะก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้อีกครั้ง นะครับ ซึ่งใน ปัจจุบันนะครับการเปิดเรียนนั้น รู้สึกจะ ทางโรงเรียนเราคงจะเปิดแบบออนไซต์นี่ยาก หรือดีไม่ดีเนี่ยเราอาจจะมีการ ทดสอบ ปลายปีนี่ผ่านทางระบบออนไลน์ แล้วก็คะแนนต่างๆที่คุณครูนี่ให้นักเรียนได้ทำงานต่างๆชิ้นสองชิ้นสามชิ้นก็แล้วแต่แล้วแต่วิชาบางวิชานักเรียนก็จะมีงานเยอะเช่นวิชาหลักต่างๆไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยพวกนั้น ก็ขอให้กำลังใจให้นักเรียน ได้ช่วยตัวเอง ในปัจจุบันนี้สถานการณ์อย่างนี้นะครับ ตัวเราจะต้องเป็นที่พึ่งของเราเองไปก่อนนะครับ เมื่อเรา ได้รับวัคซีนจนครบกันซึ่งในปัจจุบันนั้น นะครับในขณะนี้ทางโรงเรียนของเราก็เริ่มได้รับวัคซีนเข็มที่หนึ่งกันแล้ว คือเด็กที่มีอายุต่ำ กว่าชั้นประถมศึกษาปีที่หกลงมาครับ ตอนนี้ก็ไล่ฉีดกันมาจนถึงป สาม ห้องเรา ก็มีหลายคนนะครับที่เริ่มผู้ปกครองนี่พาไปฉีดเข็มที่หนึ่งแล้ว บางคนผู้ปกครองก็ยังไม่อนุญาตให้ไปฉีดซึ่งอาจจะเกิดจาก ภาวะของความกลัวหรืออายุอายุยังไม่ถึงเต็มเดือนดี อันนี้ก็แล้วแต่ทาง ผู้ปกครองและตัวนักเรียนจะพิจารณาเอาเองนะครับว่า เราจะดูแลตัวเองได้อย่างไรในสถานะ การแบบปัจจุบันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ คุณครูก็ พบปะกับนักเรียนเพียงเท่านี้นะครับขออวยพรให้นักเรียน ดูแลสุขภาพตัวเอง ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่างกายสมบูรณ์ อยู่รอดปลอดภัยจากโรคต่างๆที่จะมา รบกวนของร่างกายของเราครับ ขอกล่าวว่าสวัสดีครับนักเรียนครับ